สวัสดีครับทุกคนครับ พามาเยี่ยมชมแปลงนาครับ หลังจากหว่านข้าวไป วันที่เจ็ดพฤษภานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับ ก็ ข้าวก็งอกอยู่ครับ ลุ้นตอนหว่านข้าวใหม่ๆครับ น้ำท่วม <laughs> ก็ ก็ หว่านเองครับ งอก ตรงที่เยอะก็เยอะครับ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร มือใหม่หัดหว่านนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่อง ไม่ได้มีเครื่องพ่นนะครับ ก็หว่านไว้ เผื่อ กันมันตายนะครับ ใช้ข้าวไป อ่าสี่กระสอบนิดๆนะครับ เนื้อที่ก็ประมาณสี่ไร่เศษๆนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ไร่ละกระสอบนะครับ นะครับ แปลงใหญ่นี้จะปลูกข้าวเจ้านะครับ ก็มีอีกนิดนึงขยับไปตอนนั้นประมาณ งานเศษๆนะครับปลูกข้าวเจ้า ส่วนสองแปลงนี้นะฮะปลูกข้าวเหนียวนะครับ ปลูกเหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นของญาติๆกันเพิ่งหว่านได้ ประมาณสองอาทิตย์ ก็กำลังเริ่มงอกนะครับ ก็ดูแล้วก็หว่าน หว่านห่างกว่าผมอยู่นะครับ ของผมนี่ตรงทีก็ทีนะครับ <laughs> อ่ะ หว่านไป <laughs> โอ้ ทุกทีเลยไอ้ดำเนี่ย พามานาเมื่อไหร่ โน่นนะครับ เดินสำรวจแปลง ลงเข้าไปในแปลงนา <laughs> เออ มันชอบลงนาหมาตัวนี้ ครับ ก็งอกดีอยู่ครับปีที่แล้วหว่านแล้วไม่ทันครับน้ำมาก่อน ทำให้ข้าวไม่งอกผมต้องดำซ่อมไป เกือบทั้งแปลงเลยนะครับ อืม แปลงนี้จริงๆมันจะสูงกว่าเพื่อนนะครับ ข้าวก็งอกดีนะครับงะหวานทีด้วยนะครับเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวก็ค่อย ถอนนะครับ ถอนแล้วก็ ถอนจากตรงที่ทีมาไปดำซ่อมตรงที่ไม่มีข้าวนะครับ อันนี้ก็ขี้วัว เก็บมากองไว้เตรียมปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกใส่คูนาอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ต้นยางปลูกไว้เมื่อ ปีที่แล้ว มันไม่โตเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมากำจัดหญ้านะครับ เอาหญ้าข้างๆนะครับ กองคุมต้นนะเป็นปุ๋ยให้มันนะครับ วันนี้พา มาชมบรรยากาศเขียวๆ หว่านก่อนชาวบ้านเลยนะครับ <laughs> เพราะแปลงผมเป็นทางผ่านน้ำนะครับ หว่านช้านี่เสร็จเลยถ้าน้ำมาต้องดำเลยกลายเป็นต้องทำนะเพราะว่าเวลาน้ำมามัน น้ำมันจะมาตลอดนะครับ ปีที่แล้วเราไม่รู้นะครับมันก็ น้ำเข้าแปลงนา แต่ปีนี้ผมก็ ทำการขุด คลองไส้ไก่น้อยนะครับ เวลาน้ำมันมาเกิน นะครับน้ำ ก็เราพอแล้วเราก็ผลัก ลงคลองไปเลยนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเรานะครับเคยเห็นแต่สมัยอดีต ตอนนี้เขา เสีย เสียดายที่นะครับเขาก็จะไถปรับนะครับเป็นพื้นที่เดียวกันใหญ่ๆนะ แบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ผมก็นำกลับมาใช้นะครับ อันนี้เป็นท่อ นะถ้าเราต้องการน้ำเราก็ผลักใส่แปลงนะครับผลักใส่แปลงแล้วก็ใช้ข้องอ ถ้าพอแล้วก็ปรับข้องอสูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการ เผื่อแปลงด้านบนเขาใช้สารเคมีนะครับ มันก็จะไม่เข้าแปลงเรานะครับ พามาดูป่าครับ ป่าที่ต้องรอการบูรณะนะครับ <laughs> ตัดทาง ไอ้ไม้ที่ไม่มีประโยชน์ออกไปนะครับแล้วก็ อาจจะต้องเอาไม้เศรษฐกิจมาปลูกแทนนะครับพวกสักพวกพยุงนะครับ นี่ก็เป็นคลองน้ำคลองเดิมนะครับ มีคลองเดิมอยู่แล้วนะครับที่บรรพบุรุษเขาทำไว้นะครับ ผมก็แค่มาขุดเชื่อมแล้วก็สละ ที่นาบางส่วนทำเป็นคลองนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าว่าเกินเราก็ปล่อยลงคลองเราเลยนะครับ ก็ ผันน้ำใส่ที่นาก่อนจนพอนะครับ จนพอแล้วเราก็ ปล่อยผ่านคลอง เพื่อไหลลงบึงต่อไปนะครับ อ่า ก็ถือว่างอกดีอยู่นะครับ ก็ภาวนาให้ฝนลงมาได้เร็วนะเพราะว่าถ้าฝนลงช้า หญ้าจะขึ้นนะครับเห็นไหมครับมันเริ่มขึ้นแล้ว หญ้าขึ้นเดี๋ยวหญ้า มันจะโตไวกว่าข้าวนะ <laughs> ถึงตอนนั้นก็ค่อยมาคิดเห็นคิดกันว่าจะจะทำอย่างไรนะถ้ามันโตมากบางทีก็ต้องตัดข้าวนะครับ ค่อยว่ากันไปทีละสเต็ปตามหน้างานนะครับ ตกเป็นระยะระยะฝนไม่ขาดตอนนะครับ ก็โอเคข้าวก็จะ โตได้ เรื่อยๆนะครับอย่าให้ฝนขาดตอนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศท้องทุ่งมาฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะ ก็จะทยอยอัปเดต คลิปใหม่ๆให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ